สวัสดีครับ วันเสาร์นะครับ งานสระว่ายน้ำภายในก็เสร็จหมดแล้ว 2-3 วันนี้ งานสระว่ายน้ำไม่เดินเลย เนื่องจากว่าฝนตกทุกวัน นะครับ ก็เลยชะงักไปนิดหนึ่ง นะครับเพิ่งหยุดไปนะครับ ก็พอทำได้นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆนิดหนึ่ง น้ำเต็ม ครับ ตัวนี้ระเบียงหน้าสระว่ายน้ำ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะปูด้วยหินนะครับ ถังพักน้ำ ตอนนี้จับทำ ถังพัก ม่านน้ำตกหน้าสระนะครับ งานภายในก็เก็บรายละเอียดเกือบเสร็จหมดแล้ว ทุกที่การทำงานมีอุปสรรคนะครับ ที่นี่เวลาทำงานกลางแจ้งมันก็จะมีอุปสรรคหน้าฝน แต่ว่าอุปสรรคมีทุกที่ ทุกสถานที่ในการทำงาน เพียงแต่ว่าเราจะแก้ไขปัญหามันยังไงนะครับ การแก้ปัญหามันก็เป็นความท้าทายอีกอย่างหนึ่งในการทำงาน ตรงนี้เป็นทางเข้าบ้านนะครับที่ประตู ตัวนี้เราเทพื้นแล้วก็กรีดลายไว้นะครับ เดี๋ยว เราจะเทอีกรอบแล้วก็ ใส่คอนกรีตพิมพ์ลายเข้าไปนะก็จะสวย ฝนตก3 วันเต็มๆนะครับ ก็น้ำเต็มสระเลย เย็นเย็นสบาย ก็เดี๋ยว ผมจะมาอัปเดตอีกทีนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ฝนก็ ตกหนักนะครับ ตกทั้งวันทั้งคืนวันนี้ก็เพิ่งจะหยุดนะครับ คิดว่า ฟ้าก็มืดมืดมากเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวคงตกอีกนะครับแต่ปัญหามันก็มีให้แก้ไขนะครับ เราจะค่อยๆทำ นะครับ ไม่เร่งไปกับ อุปสรรคนะครับ จะค่อยๆแก้ปัญหาไปครับ เดี๋ยวรอชมครับ สวยแน่นอนครับหลังนี้รอชมได้เลยนะครับ วันนี้ก็คงแค่นี้นะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ